เอ็นดู หนูน้อยเติบโตอย่างมีคุณภาพสู่นางเอกลูกรักแม่จีน กลายเป็นนางเอกขวัญใจของคนทั่วทั้งเอเชียไปแล้ว สำหรับเจ้าลู่ซือ เจ้าลูชี่ นักแสดงสาวสุดฮอตแดนมังกรและเร็วๆนี้เจ้าลู่ซือก็กำลังจะเปิดกล้องถ่ายทำซีรีส์เรื่องใหม่ The Legend of Jewelry เครื่องหมายสี่เหลี่ยมซูเลียนยูมู ประกบคู่พระเอกหลิวอี้หนิงอีกด้วย เรียกได้ว่าปังไม่มีแผ่วตารางงานเนเอียดตลอดเจ็ดวัน พักเรื่องงานกันสักนิด เพราะวันนี้ทีมงานที่นี่ได้มัดรวมภาพความน่ารักของเจ้าลู่ซือสมัยเด็กๆ มาให้ชมกันบอกเลยว่าใครเห็นแล้วเป็นต้องตกหลุมรักเธอคนนี้อย่างถอนตัวไม่ขึ้นเลยล่ะค่ะ เด็กคนนี้เติบโตอย่างมีคุณภาพจริงๆ